พระคำของพระเจ้าตอนในข่าวนี้การอัศจรรย์นี้ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักษาโรคอัมพาตนี้ สาระสำคัญไม่ใช่การรักษาโรค แต่สาระสำคัญของประเด็นนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ทรงต้องการอยากจะแสดงสิทธิอำนาจของพระเยซูในการยกบาปได้ ชายสี่คนหามคนง่อยลงมา พระเจ้าเห็นความศรัทธาของเขา ทั้งหมดและพระเยซูตรัสว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัย นั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า อย่างน้อยที่สุดชายที่เป็นอัมพาตนั้นไม่ได้ทนทุกข์ทรมานเฉพาะเพียงร่างกายเพียงอย่างเดียว คงมีปัญหาเรื่องจิตวิญญาณของเขาด้วยเขาคงจะเชื่อมโยงระหว่างตัวเองที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยและต้องติดเตียงนั้นกับเรื่องของความบาปว่าฉันเป็นคนบาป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  เขาอาจจะคิดเสมอว่าตัวเขาเองนั้นน่ะถ้าตายจากโลกร่างกายนี้แล้วเขาคงต้องตกตกนรกหมกไหมและเขาไม่อยากจะตายในนรกในนรกอยู่บนโลกเป็นอัมพาตทรมานอยู่แล้วถ้าตกนรกทรมานชั่วนิรันดร์ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตกนรก อาจจะเป็นเช่นนั้นแต่ประเด็นที่ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าเขาต้องมีปัญหาไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสุขภาพเท่านั้นที่เป็นอัมพาตเขามีปัญหาทางจิตวิญญาณเขากลัวตายเขากลัวตกนรกเพราะเขาคิดและตระหนักรู้ว่าตัวเองเป็นคนบาป เรามั่นใจว่าเขาคิดเช่นนี้และมีปัญหาทางจิตวิญญาณเช่นนี้เพราะพระเยซูเป็นคนตรัสสิ่งนี้ก่อนการรักษาโรคพระองค์ตรัสบำบัดจิตวิญญาณเขา พระเยซูเจ้าบำบัดจิตวิญญาณของเขาก่อน เมื่อพระองค์ตรัสว่าพระองค์บาปของเจ้าได้รับการยกโทษแล้ว ในพระคำของพระเจ้าบรรดานักศาสนาที่อยู่ในบริเวณนั้นชอบฟังพระเยซูทรงสอนเพราะว่าพระองค์ทรงสอนแล้วเนี่ยฝูงชนมาฟังกันเยอะ เขาซึ่งเป็นอาจารย์สอนเนี่ยก็ชอบที่จะฟังคุณทราบไหมครับแต่คนเหล่านี้รู้จักพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมดีว่าไม่มีมนุษย์คนบาปใดจะยกโทษให้กันและกันได้ยกเว้นแต่พระเจ้าองค์บริสุทธิ์ผู้เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิอำนาจในการยกบาปได้ และเขากล่าวตำหนิติโทษว่าพระเยซูพูดอย่างนี้อ้างตัวเองเป็นพระเจ้าที่สามารถยกโทษบาปได้ หมิ่นประมาทพระเจ้านะ ไม่ถูกเลย ไม่ชอบ ประมาณนี้เป็นต้นแต่พระเยซูเนี่ยหูดี ได้ยินเสียงบ่นในใจซุบซิบซุบซิบของคนกลุ่มนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนช่วงเช้ามั้งที่เขากินตอนช่วงเช้ามั้งที่เขาในการประชุมและขณะที่คุยกันนั่นเองในสามสี่คนที่เป็นนักศาสนาเขาคงเอาซุปมาและซดซุปไปแล้วก็ซุบซิบซุบซิบ สูบซุปแล้วทิ้งไปแต่พระเยซูเนี่ยได้ยินเสียงซุบซุบดังเหลือเกินเหมือนคนจีนที่มาแล้วซุบโอ้โหดังกระหึ่มเลยทีเดียวเพื่อบอกว่ารสชาติอร่อย ท่านทั้งหลาย อันนี้ไม่อยู่ในพระคัมภีร์ ตัดทิ้งไป สิ่งสิ่งที่สำคัญมากก็คือแต่พระเยซูได้ยินและพระองค์บอกว่าเพื่อท่านจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าผู้มีสิทธิอำนาจในการยกบาปได้พระองค์จึงทำการอัศจรรย์และการอัศจรรย์นี้สังเกตอย่างหนึ่งการอัศจรรย์นี้พระเยซูคริสต์ใช้เพียงแค่ถ้อยคำเท่านั้น ไม่ได้เอามือไปแตะไม่ได้เอามือไปนวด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 เขย่าเขย่าเขย่าให้มีแรงไม่ทำไม่แตะไม่ไม่แตะต้องเลยอยู่ห่างๆแล้วบอกว่า จงลุกขึ้น หนึ่งสอง ยกแคร่สาม และเดินกลับไปบ้าน คุณลองคิดดูนะคนเป็นอัมพาตติดเตียงซะจนอ้วนมากทีเดียวรู้ได้ไงว่าอ้วนมากเห็นบอกว่าไซส์เลยสี่คนหามนี่คุณคิดว่าอ้วนหรือไม่อ้วน ถ้าแค่ขอขอไป ถ้าแค่ไซส์นี้เนี่ยนะ ขจรเอาอยู่ แค่มือเดียวเนี่ย อุ้มมาหาพระเยซูเนี่ยง่ายง่ายไซส์ S เนี่ยนะสบาย ใครให้ใครให้เสื้อผมครับเสื้อค่ายผมอยากจะใส่นะแต่ไซส์ M เนี่ยเท่ากับไซส์ เอส เอส มันมันแน่นมากซะจนผมผมมีความรู้สึกว่าไม่ไหวละต้องเอามาเปลี่ยนโอเคนอกเรื่อง นั่นแหละ อันนี้ผมพูดถึงอะไรละ เรารู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้ไซส์ของเขาเนี่ยต้องเป็น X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  L ทำไม เพราะชายสี่คนหาม และชายเนี่ยฉกรรจ์ทั้งนั้น ควรจะเป็นไซส์ใครดีครับไม่ได้พูดอย่างนี้เดี๋ยวทำให้คนเสีย self แค่บอกว่าไม่รู้แต่ผมอยากจะบอกไว้ว่า ชายสี่คนเนี่ยต้องหามแสดงว่าไซส์ของเขาเนี่ยใหญ่โตพอสมควรทำไมล่ะเพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ยอาจจะเป็นเป็นเช่นนี้ก็ได้ว่าเกิดมา ดูท่าทางจะรวยเพราะนั่งกินนอนกิน เหตุผลเพราะว่าไม่ใช่รวยนะเป็นอัมพาต ท่านทั้งหลายผมอยากจะบอกว่าสี่คนหามสะท้อนว่าน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ ถ้าใส่เสื้อผ้าต้อง เอ็กซ์ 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 แอล ท่านทั้งหลาย พระเยซูลองคิดดูนะผมจินตนาการให้คุณดู แล้วพระเยซูเพียงแต่ตรัส การที่พระเยซูเพียงแต่พูดการอัศจรรย์เกิดขึ้นเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อสำแดงว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและใช้ฤทธิ์อำนาจแบบไหนในการช่วยทำให้คนนี้ สามารถลุกขึ้นยืน หายเป็นอัมพาตได้พระเยซูคริสต์เจ้าใช้ฤทธิ์อำนาจแห่งการสร้างโลก ในปฐมกาลบทที่หนึ่งและสองพระคัมภีร์บันทึกว่าพระเจ้า ทรงเป็นผู้สร้างพระองค์ตรัสจึงนั้น เกิดพระองค์ตรัสจึงนั้น พระองค์ตรัสจึงนั้น ใช่แค่พูดและพระเยซูเจ้าต้องการแสดงว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์พระองค์ใช้ฤทธิ์อำนาจแบบไหนในการรักษาคนเป็นอัมพาตนั้นใช้ฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษาใช้ฤทธิ์อำนาจแห่งการสร้างจักรวาล จัดการ ฤทธิ์อำนาจนี้ยังมีอยู่ในตัวของพระเยซูและพร้อมจะใช้กับคุณทุกคน
อาเมน
ที่นี่
อาเมน
เข้าใจไหม กลัวจะหลับ สุดท้ายก็คือ ใช่แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าที่พระเยซูเรียกร้องให้เขาทำเนี่ยมันดูท่ายากคุณเคยเห็นยิมนาสติกไหมครับคะแนนจะสูงเนี่ยเมื่อคนคนนั้นเนี่ยเต้นอยู่บนราวใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ท่าที่ยากที่สุดดูเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยใช้ท่ายากที่สุดกับชายคนนี้ท่าแบบไหนครับลุกขึ้นอันนี้ไม่มีปัญหา แต่แบกนั่นแหละคือปัญหา ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ แบกกลับบ้าน รู้ไหมว่าบ้านที่เขาบ้านที่พระเยซูอยู่นี่นะมันห่างไกลจากบ้านที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยกี่กิโล ตอบง่ายๆไม่รู้ รู้รู้อย่างเดียวว่า คนเป็นอัมพาตเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านของเขา เขาต้องแบก คุณลองคิดดูนะตอนที่ชายสิบคนเนี่ยจะแบกเข้ามาหาพระเยซูเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าฝูงชนนั่งกันเบียดเสียดไม่มีที่ว่างเลยแม้แต่ประตูเนี่ยยังไม่มีที่ว่างเลย ชายสิบคนบอกว่าขอโทษนะ ขอให้คนป่วยไปหาพระเยซูได้ไหม ฉันมาก่อนฉันมาก่อน ดูเหมือนว่าไม่มีใครยอมดังนั้นเองเขาไม่จนปัญญาเพราะเขาทำงานบริษัท Workpoint ปัญญานิรันดร์กุลเป็นประธานไม่ใช่ ทิ้งไปท่านทั้งหลายพระคำของพระเจ้าตอนในคำนี้บันทึกไว้ว่าพระคำของพระเจ้าบอกไว้ว่าเขาก็หย่อนเขาลงมา แต่คุณคิดดู ขณะที่คนนั่งเอียดทีเดียวแต่เมื่อเขายกแคร่ขึ้น ฝูงชนที่เห็นคนนั้นยกแคร่ขึ้นมาแล้วเป็นไงครับยืนขึ้น แค่ยืนขึ้นก็ เขายกแคร่ขึ้นทุกคนก็ และเขาก็เขาก็แบกกลับบ้าน คุณคิดว่าเขาไปเขาแบกแค่เนี่ยขึ้นไปบนหลังคาและลงบนบันไดแล้วด้านนอกไหมครับไม่เขาเดินผ่าที่ประชุมลองคิดดูที่ประชุมมันแน่นนะแต่พอเขาแบกปุ๊บเนี่ยนี่ ขอทางหน่อย แล้วเวลาเขาเดินเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ย คนทุกคน ทำไมพระเยซูเจ้าจึงทำการอัศจรรย์แบบนี้และให้เน้นท่ายากขนาดนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นคาตาว่าพระเยซูคริสต์มีสิทธิอำนาจในการยกบาปได้
อาเมน
พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ยกบาป เขาแล้วเขาหายป่วยนั่นภายนอกแต่เขาพ้นนรกไปสวรรค์เพราะพระเยซูอภัยบาปเขาแล้ว
อาเมน
ท่านทั้งหลาย ทุกคนที่เชื่อพระเยซูเจ้า พ้นนรกไปสวรรค์อาเมนไหมครับ
อาเมน
เพราะพระคำของพระเจ้าสอนไว้ อย่าสงสัย ใครถามเราว่าคุณเชื่อไหมว่าเชื่อพระเยซูคุณจะพ้นนรกไปสวรรค์บอกเลยเชื่ออะไรหลักฐานพระคัมภีร์บอกไว้ข้อไหนไปอ่านเอง จำไม่ได้ ฉันไม่ใช่นักจำเก่งแต่อยู่ในพระคัมภีร์แน่นอน ถ้า
อาเมน
แกไม่รู้นะถามอาจารย์สุภชัยก็ได้ ท่านทั้งหลาย บอกให้มันกลับไปอ่านพระคัมภีร์เราจะได้รอดพ้นไม่ต้องอ้างบทอ้างตอนอ้างข้ออาเมนครับแต่รู้ว่าเชื่อพระเยซูพ้นนรกไปสวรรค์อีหลี เด้อ ท่านทั้งหลายครับ พระเยซูมีสิทธิอำนาจสี่ประการหนึ่งเหนือการทดลองสองเหนือวิญญาณชั่วสามเหนือโรคภัยไข้เจ็บสี่ เหนือ บาปผิด ทั้งปวง
อาเมน
พระคัมภีร์ซีรีส์นี้ เป็นสิ่งสุดยอดที่แสดงความเป็น สิทธิอำนาจของพระเยซู
อาเมน
และพระองค์ต้องการการตอบสนองทุกคนลุกขึ้นยืนครับ